กลับมาระทึกกันต่อกับครอบครัวโพงามและก็หมอช้างครับที่กำลังดูดวงชะตาให้พวกเขาอย่างเข้มข้นงานนี้บอกเลยว่ามีอึ้งกันทั่วหน้าแหละครับ
มันร้ายแรงอาจารย์ที่ว่าปีชงกันแล้วมันมัน
แต่จริงๆชงแล้วรวยก็มีเยอะ
เหรอ
เหรอเอานั่นสิ
การเปลี่ยนคือชงมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลง
ไม่ต้องชงนะไม่กินได้เลย
เออกินได้เลยก็ได้ไม่ต้องชงนะแม่อาจารย์
กินเลยอืม อืม
แล้ว <laughs> มันเป็นการเป็นการเป็นการเดี๋ยวดูยอดยอด
อะไรของพี่ไม่ต้องชงนี่แหละนี่แหละ เขาบอกขี้เกียจชงเขาบอกขี้เกียจชงกินได้เลยไหม เออก็ถามผมผมก็ตอบให้แล้ว
ต้องต้องทำยังไงบ้าง
คือคือมันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงแต่มันไม่ได้บอกว่าดีหรือว่าไม่ดี
อ่าฮะ
คือถ้ามันไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวยถูกไหม
อ่า
เออ
คือเขาอุตส่าห์เรียกให้มันไม่เหมือน
ปีชงเออ
ปีปีชง
อ่ามันก็คือ
ไม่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 มงคล
อ่านะครับคือมะแมเนี่ยเป็นปีเดียวที่ชงที่เหลือเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นปีที่ต้องเตือนเตือนกันหน่อยนะครับอย่างเช่นฉลูในปีนี้นะฮะฉลู
ผมขาน
ฉลูมะโรง
มะโรงนะครับแล้วก็ปีจอ
อ้าว
นะครับอ่านะครับ
จอ
ก็คือสามปีเนี่ยเรียกเป็นเจ้าภาพร่วม
ร่วมร่วม ร่วมด้วยแต่
อ่านะครับแต่เจ้าภาพหลักเนี่ยคือ
คือ
แม
มะแม
มาแมว
่
นะครับแต่ว่าคือหนึ่งหนึ่งเนี่ยปีมะแมเนี่ยควรจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมใหม่
เปลี่ยนแล้ว
อ่า
อ่าก็รีโนเวทร้านใหม่
อ่า
ขยับขยายขึ้นมา
ใช่
แล้วเปลี่ยนชื่อของส้มตำน้อยโพงามเป็นครัวโพงาม
อ่างั้นงั้นดีเลยคือถ้า
ฮะ สาม
ถ้ามีการถ้ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเนี่ยบางคนเนี่ยเปลี่ยนอ่ะบางคนไปลงที่อยู่อาศัยบางคนไปลงที่ทำงาน
พยางค์ ใช่ อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเป็นคนกำหนด
อืม
ความแรงมันก็จะลดน้อยลง
อ๋อ
นะครับคือคือบางทีหลายคนบอกเอ๊ะต้องไปแก้เก้ออะไรหรือเปล่าจริงๆเนี่ยคือถ้ามันชงแล้วรวยมันไม่ต้องไปแก้
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมทำอะไรใหม่ๆนะครับสำคัญสุดเนี่ยถ้าถ้าในจีนเนี่ยก็คือสิ่งที่เรานอนทุกวันเนี่ยคือพวกผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออต้อนรับ ใช่ค่ะ
อ่าบางคนก็ปีใหม่ก็อาจจะเริ่มผืนใหม่บางคนบางทีใช้มาแบบเป็นสิบปีอะไรเงี้ยนะก็
อืม
อ่านะครับเพื่อให้เกิด
ก็คุยเขาดิ
เกงในก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆไหมมันจะได้
กางเกงในไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน เอาเฉพาะไอ้เฉพาะที่นอน
เอาเอาผ้าผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอน
ที่นอน
อย่างนี้ได้ได้เปลี่ยนแปลงบ้านได้ไหมได้เปลี่ยนแปลงบ้านได้ไหม
ก็ก็จัดบ้านหรือว่าปรับสภาพแวดล้อมใหม่ใช่ใช่ก็ก็
อืม ซึ่งเป็นปีของน้อยมามาแม่เนาะ อืม
ก็เป็นคำแนะนำคืออย่างน้อยมันก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ทำกินของเราคือการที่เราดูแลปรับปรุงหรือทำให้มันดีขึ้นเนี่ยยังไงมันดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโดยจังหวะของดวงในปีนี้เนี่ยยิ่งยิ่งทำแล้วยิ่งยิ่งดีขึ้นไปนั้นเนี่ยใครที่กลัวเรื่องปีชงอะไรเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างอย่างที่เราเห็นมาคือถ้าเราเตรียมการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับตัวเองอ่ะ
อืม อ่า
ไอ้เรื่องแย่ๆอื่นมันจะได้ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดคนใช้ชีวิตแบบอยู่กันไปวันๆไม่ได้เตรียมไม่วางแผนอะไรเลยเนี่ยไอ้อย่างนั้นน่ะเวลาชงแล้วน่ากลัว
อ๋อ
อ่า
อ่าอย่างคือปีมาแม่นะ
ขอบคุณมาก
ได้ครับ
อันนี้นี่พี่จุ๋มนี่พี่จุ๋มปีอะไรนะ
ค่ะ
ปีจอ
ปีจอปีจอ
พี่จุ๋มพี่จุ๋มวันที่อะไรครับ
วันที่ห้าพฤหัสที่ห้า
วันจันทร์เดือนเจ็ดด้วย
นี่ไม่ใช่มั้ง
ใช่
พฤหัสวันพฤหัสที่ห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์หนึ่ง
ห้ามิถุนาเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วเพราะว่าพระราหูเข้า
โอ้
นะครับ
ใช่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 สุขภาพ
พระราหูเนี่ยมาตั้งแต่กลางโทษมาตั้งแต่เดือนกันยาของปีที่ผ่านมา
ผมผมก็เข้ามาอยู่
อ่า
ไม่ใช่มาราหูคนเดียวหรอก ผมก็เข้า
เข้า
เข้าไปหามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อยาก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 รู้ต่อ
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ราหูพี่
ฮะฮะ
ค่ะตกตกลงพี่จอ
จอก็เป็นเจ้าภาพร่วมนะฮะแต่ว่าพอพระราหูเข้าปุ๊บเนี่ยก็
ราหูเข้าด้วย
ผมว่า ราหูเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเนี่ยคือเขาเป็นดาวแห่งเงาแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวกับเงานะ ออนไลน์หรืออะไรแบบนี้นะฮะที่มันไม่ได้มีหน้าร้านตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อันนี้ก็เหมาะคือผมว่าคนที่เจอราหูอยู่เนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยทายไม่ค่อยดีเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกของคนราหูเข้าเท่าไหร่
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยคนราหูเข้าต้องเดินทางไกลซึ่งเดินทางไกลมันก็ไม่ใช่เรื่องปลอดภัยในโบราณนะ
อืมเขากลัว
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมันก็สะดวกขึ้นนะครับหรือว่ามันมีธุรกิจที่เกี่ยวกับเงามากขึ้นก็คือเนี่ยฮะเล่น
อ๋อ
Facebook อะไรพวกนี้นะฮะคือถ้าถ้า
ขายออนไลน์ก็โอเค
อ่าอะไรพวกนี้ถ้าถ้ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบ
ฮะ
อยากจะมาทำตลาดใน
ออนไลน์
ในออนไลน์มากขึ้นเนี่ยปีนี้เป็นเป็นจังหวะที่ดี
จังหวะที่ดีเลยอ๋อ
นะครับ
อ่าทำพี่จุ๋มทำเลย
โอเค
TikTok อะ TikTok ฮะเล่นเต้น
อ่า TikTok
อืม
อ่านะครับ
เขา
อ่าค่ะ
ลองทำ
ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำทำอยู่
พี่จุ๋มทำเลยทั้งเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่พี่ชงปีอะไรไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยว
อ่า ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ชงมาก็ดื่มฮะไม่ต้องห่วง
อืมไม่ไม่เออชงมาก็เดือด
ไม่ต้องไหว้ของดำอะไรพวกนี้
ดูดิดูดิรถแล้วยังรถอยู่รถยัง
ดูมีคน เอาอย่างผมเนี่ยผมเนี่ยเอาอย่างผมเนี่ยปีมาเสงอ่ะปีมาเสงเนี่ย
เฮ้ย มี
อะไรนะ
เมื่อไหร่ก็ได้แบบป๋าป๋าป๋า
พี่ขาน
ปีปีเสือ
อ่า
เอออยากรู้เหมือนกัน
ปีเสือเนี่ยเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าปีเสือเนี่ยเดี๋ยวปีถัดไปจะอายุครบรอบแล้ว
อ่าก็เข้าเจ็ดเจ็ดสิบ
ที่สอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดเจ็ดเอ็ด
หกรอบหกรอบ
หกรอบอ๋อ
อ๋อหกรอบ
ถูกไหม
หกรอบ
อ่าก็เป็นการเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
แล้วแล้วมันจะมีโอกาสไหม
นะครับคือมันคือคือ คือมันไม่ได้ว่าจะเริ่มปีนี้ทีเดียวนะคือการเริ่มจริงๆมันอยู่ในปี ปีหน้าแต่มันเป็นการเตรียมอะไรบางอย่างของปีนี้อาจจะมีการ
มีโอกาสไหม
มีโอกาสมีโอกาส
อ่า
มี
นะครับ
สาธุ
เออ
อ่า
อืม
ถ้าไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อถวายฟืนกองใหญ่ๆเลยแล้วก็จุดไฟเผาฟืน
ทำไมฮะ
เผาฟืน
แล้วพี่ก็เดินเข้าไปในกองฟืนนั่นแหละฮะ
โอ้โห
พูดอะไรเนี่ย
เอาผมผมอ่ะ
ฮะ
มาเสง
ไปปิดเลยปิดปิดรายการเลยดีกว่า
หม่ำต้องดูอยู่หม่ำต้องดูแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ฮะ
ฮะ
หม่ำต้องดูแล้ว
อยากอยากอยากรู้อยากรู้
ดูอยากรู้
อ่ามาเสงมาเสง
ปีปีใหม่ปีใหม่
อ่ะดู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 
ไม่แต่จะบอกว่า
มาเสงนี่วัวใช่ไหม
มาส่งวัววัว
งูเล็กงูเล็ก งูงูเล็กงูเล็ก
ไอ้มันเป็นไงอาจารย์
งูเล็ก
อ่า
งูเล็ก
มันแค่แค่ปีเกิด
โอเคโอเค
แค่ปีเกิด แต่ที่จริงข้างในคือมังกร
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ฉันเห็นอยู่
โอ้ยอ่ะ
ยี่สิบสี่มิถุนาปีมะเสงเนี่ย
มาเสงเนี่ย เอาถ้าพูดถึงสมพงษ์นะคือปีนี้ปีฉลูปีวัว
น่ะค่ะ
มันมีจีนเรียกซาฮะปีที่สมพงษ์กันเนี่ยกับฉลูเนี่ยมีสามปีนะครับสองปีแรกเนี่ยจะถือว่าดี
ครับ
นะครับก็คือปีไก่คือปีระกาใครเกิดปีระกาเนี่ยปีที่แล้วร่วมชงมาปีนี้ดีขึ้นนะครับ
ราคา ค่ะ
ส่วนหนึ่งปีก็คือปีมะเสงนะ
ครับ
เป็นปีแห่งความช่วยเหลือขยับขยาย
อืม ฉลู
สองปีนี้คือระกากับมะเสงเนี่ยดีในปีนี้นะครับ
ปีนี้
และเฮงที่สุดในปีนี้นะครับก็คือคนที่เกิดในปีชวดหรือปีหนู
อืม
เพราะปีหนูเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยหนัก
อืม
เนี่ยมีทีมงานหลายคนเนี่ยปีปีหนูเนี่ยเมื่อกี้เออนะครับ
คนพี่หนูสังเกตง่าย
ยังไงฮะ
ทำไม
ปากอยู่จู่
อืม
แล้วปีวัวครับปีวัว
แล้วคนคนปีปีวัวก็จะปากกว้างๆหน่อยนึง คนปีเสือก็โอ้
ปีกุลปีกุล
ปีกุลก็โอเคปีปีกุล
ปีกุลลูกหญิงฮะ
กุลกุลอ่ากุลก็ดี
น้องหญิงเหรอ
ลูกชายผมกุล
กุลกับ กุลกุลกับฉลูก็
ลูกชายกุล
อ๋อมิกเหรอ
ก็เป็นปีที่มีข่าวดีแต่ว่า พวกระกามะเสงและชวดเนี่ยจะดีมากใน
ละกามาเสงและชวด
ปีไก่ปีงูเล็กแล้วก็ปีหนูจะดีมากในปีนี้
ลูกชายปีกุลผมก็ได้ยิ้มกับลูกชายทุกวันนะตอนห้าโมงเย็นนะมันก็ยืนยิ้มกับจักรจันทร์พี่
อ่า
ทำไม
ลูกชายเมา พี่
ไปสอนให้
อ๋อรักลุงค่ะรัก
บอกว่านี่ลูกเอ้ยอย่าลืมนะ
อืม
อย่างอื่นอย่าไปยุ่ง
อืม
ถ้าจะยุ่งอ่ะ
อืม
ขอให้
นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาลูกชายผมก็จำครับพี่
แล้วว่าลูก
ไม่ไม่
ลูก
ไม่เอานะพี่
ไปนั่งน้ำลายไหลอย่างงี้ไหมเหรอ
ใช่ใช่ ดีกว่าหกโมงเย็นมันยืนยิ้มกับจักรจันทร์อยู่งี้
ยืนยิ้มใช่
ว่าลูก เธอดิเขาไม่ได้เป็นก็ว่าเขา
อ่ะโอเค โอเคตามนั้นนะพี่น้อยเนี่ยเขาก็หมอช้างก็บอกแล้วนะ
สุดยอดสุดยอดเออ
โอเคค่ะ
พี่จุ๋มก็บอกไปแล้วพี่เทพบอกไปแล้วนะหมอก็บอกไปแล้ววันนี้อ้าวใครจะกดติดตามทางหมอช้างได้ที่ไหนครับ
ขอบคุณมาก
คือใครที่กดออกไปจากครั้งที่แล้วที่มาออกรายการ
เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่
อยู่
เคย
ต้อง
ในการ
มารายการเคยมา
บอกว่าที่เมื่อกี้เราเล่นเล่นกันเฉยๆ
มารายการผมครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าเสียผู้เสียคนเลยนะครับ
มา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 อันนี้ก็มากดเข้ามาใหม่ได้
กดเข้ามาไหม
น้อยยังยึดถือเลยนะได้ดูทีไรได้ดูตลอดน่ะ
อย่าไปดูเทปที่ผมมาครั้งที่แล้วนะ
อืม
นะครับ
เฮ้ยอาจารย์พูดจริงป่ะเนี่ย นี่คุณไม่ค่อยไว้ใจแล้วนะ
แต่ไม่รู้นะผมคิดว่าไบเดนนี่
เฮ้ยหลวงพ่อสวัสดี
ไบเดนจะทำการ
ไบเดนกับอ่ากับทรัมป์กับทรัมป์
โอ้ จริงเลยครับ
ออกกระทำความคิดก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทางทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำ
ตอนที่ทำอยู่ทำไมมีปัญหากับจีน
เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นก้าวร้าว
อืม
จบข่าวต่างประเทศ
อ่ะตามได้ที่ไหน
Facebook หมอช้างเข้าไปแหละก็พิมพ์
ได้เลย
หมอช้างมีหมอช้างปลอมประมาณสิบกว่าคนนะก็
เลิก
เอามันไปปลอมขายแหวนขายเครื่องรางเลย
อันนี้ก็ระวังนะผมก็บอกหลายครั้งแล้วนี่ผมไม่มีโทรศัพท์ผมไม่มีเพจไม่มีไอจี
เต็มไปหมดเลย เออ
แล้วแล้ว
ใครที่เอาผมไปลงนะคือของปลอม
อ่า
ของจริงคือของภรรยาผมผมไม่มีโทรศัพท์ถ้าไปเอาชื่อผมไปอ้างนั่นของปลอมทันที
อันนี้
ผมพูดจริง
มันมีเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่ไม่มีผมไม่มี
มาแกล้งพูดมาปิดข่าวหรือเปล่า
ไม่มีปิดข่าว
จริงๆสั่งให้เด็กไปทำหรือเปล่า
ใช่พี่พี่รู้ได้ไงบ้าตายตายแล้ว อ่ะตามนั้น
อ่าแล้วก็ไป Facebook อ่าอ่า
ก็ดูให้ดีว่าเบอร์ของหมอช้างคืออะไรอย่าไปเชื่อง่ายแล้วก็กดสอบถามกันให้เรียบร้อย
อ่า
มันมีมันมีช้างหลายตัวทีนี้ว่ากดเนี่ยช้างอะไรกันแน่
ซะก่อน อืม
อ่าพี่
อ่า
ช้างอาจารย์กับ
ช้าง อ่า
ใช่
ช้างลากเข้าป่าแล้วช้างลาก
ใช่ ช้างก็มีพี่
ฮะ
อ้าวหมอหมอฟัง
โอ้โหสงสารอาจารย์เนาะ
อาจารย์
อาจารย์
ดูดิวิวตกอีกแล้ว
วิว
วิวตกอีกแล้ว
ยอดยอดหายยอดหายไปติดตามกันได้ที่ Facebook หมอช้างนะครับหรือใน YouTube ก็มีหมอช้างทีวีก็ก็ไปติดตามกันได้ครับ
ครับอ่าพี่น้อยฝากตามร้านพี่เลย
ชื่อใหม่ร้านชื่อใหม่ด้วย
อ่าร้านชื่อใหม่เลยครัวโพงามค่ะ
ครับ
กมสิบสี่นะคะกดไปเลยนะคะกดว่าส้มตำน้อยโพงามยังยังเป็นส้มตำน้อยโพงามอยู่แต่ก็เจอแล้วครัวโพงามก็ร้านน้อย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงลงชื่อใหม่
กมสิบสี่นะคะที่ร้านนะคะศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่งแต่ถ้ามาสั่งปลาร้านะคะ
กดไปที่
ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ หกค่ะ
อันนี้ของพี่น้อยนะถ้าใครจะสั่งปลาร้าของผมครับ เอ็ม ยู เอ็ม รสชาตินมไม่กลัวใครจุดธูปจุดเทียนเดี๋ยววิญญาณของปลาร้าผมจะไปสิงสถิตที่บ้านท่านหนึ่งขวดเลย อ้าวพี่จุ๋ม
ก็ไร่ป่าเทพนะคะกดเข้าไปใน Google ได้เลยนะคะพิมพ์ว่าไร่ป่าไร่ป่าเทพอยู่ที่ตำบลไผ่สามเกาะนะคะแล้วก็มีอาหารแบบนี้เลย
แล้วก็กดอะไร
แล้วก็
อยู่ตำบลเขา
ขนมเปี๊ยะ
คืออยู่เขาขลุงนี่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราฉีกมาหน่อยอยู่ตรงตรงไผ่สามเกาะแต่อยู่ในเขาขลุง
อ่าแล้วกดอีกอันหนึ่ง
อีกอันก็ไปที่เพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะคะจะรู้เรื่องทุกอย่างเลย
ถ้าเกิดว่ากดกดไม่ได้เชื่อโดนขนมเปี๊ยะโดนขนมไหว้พระจันทร์ไปไปยังไง
อันนี้ก็ต้องมาหาซื้อแถวกรุงเทพก็ได้ไม่ต้องไปถึงนู่นหรอก
โอเคครับไปได้อ่ะขอบคุณอาจารย์หมอช้างขอบคุณพี่น้อยขอบคุณพี่จุ๋มครับขอบคุณพี่เทพครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวโพงามและก็หมอช้างด้วยนะครับที่มาจัดเต็มความสนุกและก็ความรู้ให้กับเราในวันนี้เรียกได้ว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนครับพวกเขาก็ยังรักกันเหมือนเดิมอาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอังคารหน้าครับพบกับตำนานศิลปินมนุษย์ไร้กระดูก
ชื่อโ
ตู้ดีเดย์
ผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโตจริงๆ
พร้อม Dance Battle จัดเต็มระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ม่วนไปกับสองศิลปินหมอลำลีลาขั้นเทพ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
สมจิตบ่อทอง
ฉันมอบแด่เธอ
คุณเบลล่าได้คุยไปได้นำ
รุ่งฟ้ากุลาชัย
ไปก็คุยก็ได้คุยคุยใหญ่คือไพ่
ก็ประมาณนี้เออ
กรี๊ดไปกับวงไอดอลสาวสวยรุ่นใหม่ โฟร์อีฟ ที่มาพร้อมกับความสามารถสุดน่ารัก
โอเคโอเค
หนูจะร้อง จะรำ
โอเคมาแล้วมาแล้ว